สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอ จากหนังสืออ่านก่อนตาย หรือรอให้ล่มสลายแล้วค่อยอ่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน กำลังใจ กำลังใจ การที่มนุษย์จะประสบความสำเร็จในสิ่งใดๆ ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่มนุษย์ต้องมีก็คือ กำลังใจ คนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง ต่อสู้มุมานะเท่านั้น จึงจะประสบความสำเร็จสมหวังของชีวิตอนาคตได้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ หลวงวิจิตรวาทการ ได้ให้คติชีวิตเพื่อการต่อสู้ บนพื้นฐานแห่งกำลังใจที่เราทั้งหลายสมควรตระหนักร่วมกันดังนี้ ว่าวลอยสูง ขึ้นได้ ว่าวลอยขึ้นสูงได้ เพราะเหตุที่ต้านลม ถ้าหมดลมว่าวจะตก มนุษย์เราจะสูงขึ้น หรือมนุษย์เราจะขึ้นสูง ก็เพราะต่อต้านอุปสรรค ชีวิตที่ไม่เคยประสบอุปสรรคจะหาความก้าวหน้าไม่ได้เลยเป็นอันขาด ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ปลาย่อมว่ายทวนน้ำเสมอ ปลาที่ลอยตามน้ำก็มีแต่ ปลาตาย มนุษย์ ต้องต่อสู้อุปสรรค เหมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำ ผู้ที่ปล่อยโชคชะตาไปตามเหตุการณ์ กำลังเหมือนปลาตาย บุคคลที่จะทำงานยิ่งใหญ่สำเร็จ จะต้องมีเครื่องช่วยสองประการคือ หนึ่ง มิตรที่ซื่อสัตย์และสองคือศัตรูที่ร้ายแรง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ในสองอย่างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะไม่มีขึ้นเลย จริงๆแต่เป็นเพราะเราคุกเข่าให้ตัวเอง เราเตี้ยลงเองถ้าเรามีกำลังใจที่จะยืนตั้งตัวตรงเหมือนเขา เราจะสูงเท่าเขา เป็นการยาก หรือไม่เป็นการยากที่จะเรียกร้องเอาความไว้วางใจจากใคร ความลำบากอยู่ที่กระทำให้ได้ผลสมที่เขาไว้วางใจ ถึงแม้อะไรอะไรจะเสียไปหมดแล้ว แต่อนาคตก็ยังอยู่ เวลาข้างหน้ายังเป็นเวลาของเรา ทำใหม่สร้างใหม่ ตั้งต้นชีวิตใหม่ สวรรค์ช่วยคนที่ช่วยตัวเอง เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จงรีบต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนคิดต่อสู้จึงอยู่ดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ความบกพร่องอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์เรา คือการไม่รู้หรือไม่ยอมรับว่าตัวเองมีความบกพร่องอะไรบ้าง ข้าพเจ้าสร้างตัวของข้าพเจ้ามาด้วยวิธีมองแง่ดีของคน แล้วพยายามเลียนแบบ ข้าพเจ้าไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นแง่ร้ายของใคร เพราะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตีราคาเวลาของข้าพเจ้าสูงพอที่จะไม่ปล่อยให้เสียไปด้วยการมองหา หรือได้ยินได้ฟังเรื่องไม่ดีของคนอื่น ข้าพเจ้าหากำไรชีวิตของข้าพเจ้าโดยไม่ต้องลงทุนมาก เพราะเพียงแต่หาแง่ดีของคน และเก็บเอามาเป็นแบบฉบับ เป็นของได้เปล่า ไม่ต้องลงทุนซื้อ ดังนั้นเราจงมาสร้างกำลังใจกันเถอะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ศึกสงครามสู้ด้วยกำลังรบอันเกรียงไกร ศึกชีวิตสู้ด้วยกำลังใจอันแข็งแกร่ง โลกคือสนามรบ ชีวิตคือการเข้าสู่สงคราม สงครามที่ทารุณโหดร้ายที่สุด คือสงครามชีวิต เพราะมีอายุเท่ากับนักรบคนนั้นนั่นเอง ข้าศึกคือกิเลสของมนุษย์บวกด้วยภัยธรรมชาติและภัยจากสิ่งแวดล้อม นักรบจึงต้องมีอาวุธสำคัญคือกำลังใจและปัญญา ความรอบรู้คือเสบียง จึงต้องเอาชนะแก่ข้าศึกศัตรูได้ อย่าแกว่งคางหาเข่า อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน อย่าเหี่ยวเป็นใบตอง อย่าพองเป็นเอิ่งอ่าง นี่เป็นสาระความรู้ จากหนังสืออ่านก่อนตาย หรือรอให้ล่มสายแล้วค่อยอ่าน เรื่องของกำลังใจ หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คงจะได้อะไรอะไรหลายๆอย่าง ในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจาก สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก สวัสดีครับ